ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะคำถามยอดฮิตคนทำออนไลน์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาทันไลฟ์สดและย้อนหลังนะคะ เสียงชัดเจนไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตแชร์เช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะคะ วันนี้จะมาแชร์นะคะ คนทำออนไลน์นะคะคำถามยอดฮิตนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะ วันนี้ใครทำธุรกิจออนไลน์กันบ้างนะคะ วันนี้ใครทำธุรกิจออนไลน์กันบ้างนะคะ อ่า เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ประกอบธุรกิจของตัวเองอยู่กันใช่ไหมคะ เป็นธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ เป็นธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์คะ พิมพ์คำถามส่งมาหน่อยนะคะ สามารถพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ ว่าใครมีคำถามตรงไหนนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาแชร์นะคะ อ่า ใครทำธุรกิจออนไลน์นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่สองนาทีครึ่งนะคะ พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลย มาทักทายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่บ่ายสองนะคะ บ่ายสองครึ่ง สวัสดีค่ะ คุณปาล์มสวัสดีค่ะ คุณปาล์มบอกว่าพร้อมค่ะ มาเดี๋ยวเราไปพร้อมเรียนกันเลยนะคะ อ่า พร้อมพร้อม อ่า ตอนนี้อยู่ที่สองนาทีครึ่งนะคะ ครูยุ้ยขออนุญาตปิดดนตรีเนาะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาทันไลฟ์สดและย้อนหลังนะคะ วันนี้คำถามยอดฮิตนะคะ คนทำออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาตอบคำถามให้กับทุกคนนะคะ เมื่อมีคน inbox เข้ามานะคะว่าจำเป็นไหมนะคะ ว่าถ้าเรามีธุรกิจ ออนไลน์นะคะกับออฟไลน์ทำไมเราจะต้องเอาเข้ามา วันนี้ครูยุ้ยจะมาตอบคำถาม ซึ่งหลายๆคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่ายกตัวอย่างนะคะที่ครูยุ้ยได้รู้จักนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ร้านค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท หรือวัดในตัวเมืองของทุกคนนะคะครูยุ้ยยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่เอาธุรกิจตรงนั้นเข้ามาออนไลน์ แต่มันก็เทียบเคียงค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น วัดองค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมทุกคนจะมาหาครูยุ้ยกันใช่ไหมคะ ทุกคนอยากจะมาเที่ยวหาครูยุ้ยจังหวัดนครปฐมกันใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต้อง search ก่อนใช่ไหมคะว่าที่นครปฐมมีวัดอะไรสวยๆ ทุกคนก็จะไป search หาข้อมูล แต่ถ้าในข้อมูลตรงนั้นนะคะ มีแค่รายละเอียดใน Google มีแค่ที่อยู่พิกัด map นะคะ แต่ไม่มีรีวิวภาพสวยๆ ทุกคนก็เป็นยังไงคะ ไม่อยากจะมา ทุกคนก็จะต้องถามครูยุ้ยใช่ไหมคะว่าวัดแถวนครปฐมมีวัดที่ไหนสวยๆบ้างนะคะ แล้วทำไมนะคะ ธุรกิจนะคะ สวัสดีค่ะครูเจษนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครูเจษครูสดสวยนะคะนะคะ ทีนี้นะคะครูยุ้ยก็เลยได้ตอบนะคะกับธุรกิจนะคะที่คำถามมาแล้วครูยุ้ยก็มาส่งให้กับทุกคนนะคะ ว่าอย่างเช่นตัวอย่างธุรกิจร้านค้า ยี่สิบ บาท สมมตินะ แล้วนะคะ ต้องลงออนไลน์ไหม ถ้าเรามีออฟไลน์แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าไม่จำเป็นก็ได้ค่ะนะคะ ไม่จำเป็นก็ได้ที่เราจะต้องเอาข้อมูลมาสู่ออนไลน์ แต่วันนี้ถ้าเราสั่งนะคะ เราสั่งสินค้าล็อตเยอะๆ สมมตินะคะ เราสั่งสินค้าล็อตเยอะๆ แล้วตัวแทนสินค้ามาส่งร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท แล้วขนส่งถามว่าเอ่อพี่ครับ ร้านอยู่ตรงไหน มีพิกัดไหมครับ มี จี พี เอส ไหมครับ ช่วยส่ง location มาให้ผมหน่อยครับ แล้วถ้าคุณไม่ได้มีหน้าร้านนะ เอ้ย ขอขออภัยค่ะ คุณมีหน้าร้านแต่คุณไม่ได้ลงรายละเอียดใน Google หรืออีเมลที่คุณปักหมุดว่าร้านฉันอยู่ตรงนี้นะ แล้วคนที่จะมาส่งของคีย์แพงมาก แล้วคนที่จะมาส่งของเขามาส่งของคุณถูกไหม ไม่ถูกค่ะว่าร้านคุณอยู่ตรงไหน เอ่อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็ไปได้ยากนะคะ ฉะนั้นยิ่ง ยิ่งเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะ ยิ่งเราลงรายละเอียดปักหมุดพิกัดว่าร้าน ยี่สิบ บาท ฉันอยู่ตรงนี้นะ พอเวลาคน search ข้อมูล การที่เราจะเอาธุรกิจออฟไลน์มาสู่ออนไลน์เนี่ย บอกได้เลยว่ามันจำเป็นค่ะ มันจำเป็นก็คือเรียกว่าการตลาดในอนาคตค่ะ เรียกว่าการตลาดในอนาคต จริงๆแล้วการที่เราสร้างเพจเอาไว้นะคะ มันยังไม่ทำรายได้ให้เราณตอนนี้ ตอบโจทย์กันคนละอย่างนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจให้ถูกก่อนนะคะว่าการที่เราเปิดเพจนะคะ เปิดเพจธุรกิจออฟไลน์มาสู่ออนไลน์เนี่ย เราเป็นการวางแผนตลาดในอนาคตค่ะ อย่างเช่นที่ครูยุ้ยพูดตัวอย่างร้านค้า ยี่สิบ บาท พอสินค้ามาส่งตรงนี้ เราตั้งปักหมุดแล้วใช่ไหมว่าร้านค้าฉันอยู่ตรงนี้ พอเสร็จแล้วถ้าร้านค้า ยี่สิบ บาท สามารถเปิดเพจได้ไหม เปิดได้ค่ะ เปิดเพจเข้ามาสู่ออนไลน์ได้ค่ะ ทุกคนก็นะคะ เจ้าของร้านก็คือลงรายละเอียดว่าสินค้าเนี่ยแยกเป็นหมวดหมู่ สินค้าความสวยความงาม สินค้าสายโทรศัพท์หมวดหมู่ ไอ ที สินค้า ยี่สิบ บาทราคาถูกๆ พอลูกค้ามา search เห็นนะคะ ใกล้ๆบ้าน เอ๊ะ เฮ้ย เขามีแก้วน้ำมาใหม่ๆนะคะ แก้วชงชาแบบมีห่อหุ้มราคา หกสิบเก้า บาท มีอันนี้ไม่ฝาด ยี่สิบ บาท เป็นยังไงคะ คุณเกิดแรงการตลาด เกิดทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากที่อยากจะไปช้อปปิ้งค่ะ และยิ่งคุณมีข้อมูลรายละเอียดครบนะคะ ให้การตอบลูกค้าวางแผนนะคะ เรียกว่าอย่างที่ครูเจสบอกนะคะ คือการวางแผนตลาดในอนาคตนั่นเองนะคะ นี่ทำไมถึงเป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ในสำหรับคนที่ทำออนไลน์ในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้วนะคะ เป็นออฟไลน์ แล้วใช้เทคโนโลยีไม่เป็นนะคะ บอกได้เลยว่าไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ แต่คุณก็จะอยู่แค่จุดอยู่ตรงนั้น การที่ทุกวันนี้นะคะ เรามีมือถือ ทุกคน search หาข้อมูลในมือถือกันแล้วค่ะ ไปวัด ไปเที่ยวที่ไหน ทุกคนยังหา search ข้อมูล และทุกคนก็จะดูรีวิวด้วยใช่ไหมคะว่า เฮ้ย รีวิวร้านนี้มีลูกค้าคอมเมนต์มาบอกว่าพนักงานไม่โอเค พนักงานหน้าบูด เป็นเราเรารู้สึกว่าอยากไปไหมคะ ไม่อยากไปใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีที่ให้เราถ่ายรูป ยิ่งเราลงรายละเอียดร้านค้าเรามากเท่าไหร่ คนก็เกิดอยากจะกระตุ้นมากเท่านั้น เพราะทุกวันนี้คน search หาข้อมูลจาก Google จาก Facebook เป็นส่วนใหญ่นะคะ อันดับหนึ่งหนึ่งต้นๆเลยนะคะ คือจะเป็น Facebook มากกว่า Google ค่ะ ส่วนใหญ่ Google นะคะ ก็คือจะเป็นการค้นหาพิกัดว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเท่านั้นเองค่ะ แต่คนก็จะไปเจาะลึกรายละเอียดอีกว่าหลังจากฉันค้นหาแล้ว เวลาเปิดเวลาปิดมีเวลาบอกไหม เมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อเช้านี้ครูยุ้ยได้ไปนั่งร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนำมาเป็นเคสวิทยาเคสวิทยาทานให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งร้านสวยมากนะคะ ดีมาก แต่เท่าทุกวันนี้นะคะ บางคนก็ไม่ได้เก่งรู้เรื่องการตลาดยุคออนไลน์ ซึ่งสร้างเพจแต่ดันไปตั้งในระบบนะคะ ในเพจว่าปิดร้านนะคะ ฉะนั้นคนมา search หาข้อมูล อ้าว ร้านนี้ปิดเหรอ ฉะนั้นก่อนที่ก่อนที่ลูกค้าจะโทรหาเราเนี่ย เขาก็จะต้องไปสำรวจเพจก่อนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าในเพจของเรากดคำว่าปิดร้านไว้ ลูกค้าจะมาหาเราไหมคะ ลูกค้าจะมาหาเราไหมคะ ลูกค้าไม่มาหาเราแน่นอน แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ลูกค้าไหม มีโอกาสจะได้ค่ะ เพราะลูกค้าอาจจะเกิดความสนใจ อยากจะกินกาแฟใกล้ๆ อาจจะโทรไปถามก่อน แต่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบนะคะ เปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบ นั่นก็คือเปิดเพจมาค้นหา แต่เพจนั้นบอกว่าปิดร้านนะคะ ครูเจส ครูเจสจะไปไหมคะ ครูเจสจะกล้าตัดตัดสินใจโทรหาร้านนั้นไหมคะ นอกจากว่าเราอยากกินร้านนั้นจริงๆ จริงไม่จริง อ่า ทุกคนฟังแล้วทุกคนต้องตอบคำถามด้วยนะคะ ให้สมองมันโลดแล่น <laughs> นะ จริงไม่จริงคะ ถ้าเราไปเปิดในเพจแล้วร้านค้ามันขึ้นว่าปิดร้าน คุณจะโทรหาเจ้าของร้านนั้นไหมคะ อ่า คุณจะโทรหาเจ้าของร้านนั้นไหมคะ นอกจากว่าคุณอยากจริงๆ คุณจะโทรหาเจ้าของร้านว่าสรุปว่าพี่ปิดร้านไหมคะ ใช่ค่ะ อ่า ครูปามบอกว่าจริงค่ะ คนจะต้องหาในเพจก่อนนะคะ เสมอใช่ค่ะ ทุกวันนี้เพจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะนะคะ เพจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะทุกคนสมัครเป็นหรือสมัครไม่เป็นนะคะ แต่เขามีเอาไว้จะสมัครถูกหรือไม่ถูกคนละเรื่องกันนะคะ ฟังดีๆนะคะ จะสมัครถูกหรือไม่ถูก ถ้าคุณมี Facebook คุณ search หาข้อมูลดู YouTube เป็น แปลว่าคุณก็สามารถค้นหาในสิ่งที่คุณต้องการ อ่า แปลว่าคุณก็ต้องค้นหาในสิ่งที่คุณต้องการ และเมื่อคุณเปิดเพจเรียบร้อยแล้ว คุณก็ต้องมาทำการตลาดก่อนนะคะ มาทำการตลาดก่อนก่อนที่คุณจะไปขาย คำว่าการตลาดเนี่ย ยกตัวอย่างร้าน ยี่สิบ บาทอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ครูยุ้ยได้คุยกันนะคะ บอกว่ามีความสนใจอยากจะให้ครูยุ้ยไปสร้างเพจให้นะคะ แต่เพิ่งได้ เอ่อจ้างลูกน้องเลยยังไม่กล้าออกไปที่ร้านไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะร้านนี้คือไม่รู้เทคโนโลยีใดๆทั้งสิ้นนะคะเปิดใจให้กับครูยุ้ยนะคะได้ไป ส่งรายละเอียดข้อมูลให้นะคะขอบคุณมากๆแต่วันนี้ครูยุ้ยจะมาให้ฟรีๆทุกคนหน้าเพจนะคะให้ฟรีๆทุกคนสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้ไม่จำเป็นจะต้องมาให้ครูยุ้ยทำให้แต่บางคนไม่รู้เทคโนโลยีไม่รู้ว่าเพจจะต้องทำยังไงนะคะครูยุ้ยสามารถเป็นที่ปรึกษาและทำให้นะคะแต่ใจเราจะต้องเปิดก่อนนะคะเพราะครูยุ้ยจะทำให้ถูกวิธีนั่นเอง คำว่าถูกวิธีคือการสมัครให้ถูกวิธีนะคะเราจะเปิดธุรกิจแบบถาวรเราจะไม่ได้เปิดธุรกิจแบบ ผิดๆนะคะ อ่าอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ ใช่ค่ะครูปามบอกว่าหาเพจก่อนสำคัญมากและไปไหนคนก็ถามว่าทำเพจไหมมีเพจร้านค้าไหมนะคะมีเพจร้านไหมใช่ค่ะจริงค่ะเพราะเวลาเราไปที่ไหนเราก็จะถามเขาว่ามีเพจไหมนะคะมีข้อมูลรายละเอียดไหมยกตัวอย่างที่ครูยุ้ยไปนั่งร้านกาแฟเมื่อเช้านะคะก็มีเพจแต่ข้อมูลยังใส่ไม่ครบและก็ใส่ข้อมูลการปิดร้านนะคะอย่างที่ครูยุ้ยแจ้งกับทุกคนไปนะคะว่าคำถามก็คือถ้าเรา อยากจริงๆเราถึงจะโทรหาเจ้าของร้านแต่ถ้าเราไม่ได้เห็นว่าอยากกระตุ้นแบบว่าอยากจริงๆเราเห็นว่าปิดร้านโอเคพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตปิดสายนิดนึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคน แจ้งก่อนนะคะว่าไลฟ์สดนะคะ <laughs> เสียงเงินล้านเสียงเงินล้านเข้านะคะ อ่าไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะไลฟ์สดนะคะ อ้าว พิมพ์ อ่า อ่ะโอเคนะคะมามาต่อนะคะ มาต่อนะคะซึ่งคำถามนะคะวันนี้พอทุกคนฟังแบบนี้แล้วทุกคนรู้สึกว่าอยากจะเอาธุรกิจของตัวเองมาเข้าสู่ออนไลน์ไหมคะยกตัวอย่างอีกนะคะอย่างเช่นที่ทำงานของเอ่อสามีครูยุ้ยเนาะหรือ หรือโรงงานอ่ะโรงงานเงาะกระป๋องโรงงานเอ่อปลากระป๋องนะคะก็ยังต้องมีที่ตั้งพิกัดเลยค่ะต่อให้เขาไม่มีเพจนะคะเขาไม่อยากจะมาสู่ในออนไลน์แต่เขาก็ลงข้อมูลรายละเอียดใน Google ค่ะว่าบริษัทที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคุณมาส่งปลากระป๋องพิกัดอยู่ตรงนี้นะนั่นแหละค่ะมันก็สู่ออนไลน์อยู่ดีนะคะนั่นคือกรณีที่มีธุรกิจใหญ่ๆนะคะธุรกิจบริษัทที่เขาจะ ส่วนน้อยที่จะเปิดเพจนะคะส่วนน้อยที่จะเปิดเพจให้มาดูรีวิวนะคะว่าบริษัทแบบนี้เพราะเขาจะไม่เอาข้อมูลไปลงในออนไลน์แต่เขาจะมีพิกัดนะคะ จะมีพิกัดว่าบริษัทฉันตั้งอยู่ตรงนี้นะ เปิดรับสมัครพนักงานอยู่ตรงนี้นะ เขาจะไปลงเว็บไซต์ใน Google ค่ะ เว็บไซต์มันก็เหมือนออนไลน์อยู่ดีค่ะ เพราะทุกคนก็ค้นหาข้อมูลอยู่ดีค่ะ แต่ระดับอันดับหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งขออภัยลิ้นพัน อันดับหนึ่งนะคะ คือเพจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคนี้ค่ะ อันดับที่สองก็คือ Google ค่ะ คนน้อยมากถ้าไม่ได้อยากจะสมัครงานจริงๆนะคะ บริษัทนี้อยู่ตรงไหน เอ่อ วัดนครปฐมอยู่ตรงไหนนะคะ น้อยมากที่จะไปค้นหานะ คนส่วนใหญ่จะไปดูที่เพจก่อน วัดองค์พระสวยไหม สถานที่ถ่ายรูปสวยไหมนะคะ เผื่อจะได้มาเที่ยวหาครูยุ้ยจะได้ไปถ่ายรูปสวยๆ อันนี้ครูยุ้ยยกตัวอย่างให้กับทุกคนได้เห็นภาพและเข้าใจแบบชัดเจน ว่าทำไมธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ถึงจะต้องมีส่วนประกอบสำคัญที่จะเข้ามาในสู่ออนไลน์ ออฟไลน์นะคะ มันก็จะต้องถูกบีบบังคับ เพราะคุณจะต้องมีฐานข้อมูลพิกัดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เอาธุรกิจมาเข้า อย่างที่ครูยุ้ยบอก คนจะมาส่งของก็ส่งของไม่ถูกว่าร้านคุณอยู่ที่ไหนอย่างไรนั่นเอง และเป็นการทำตลาดเพื่ออนาคตล่วงหน้า วันนี้จะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรมันคนละส่วน แต่มันเป็นฐานข้อมูลว่าร้านของคุณมีอะไรบ้าง กาแฟคุณมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ เอ่อ จุดสำคัญนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าเข้ามาในร้านของคุณนะคะ หรือจุดเด่นๆ ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้าน เอ่อ พิกัด อย่างเช่น ยกตัวอย่างร้านปลาหมึกนะคะ อาหารทะเล มันจะต้องมีจุดเด่นของร้านของคุณ ทำให้คนจดจำได้ง่ายๆ ที่ทำให้คนเกิดการรีวิว เรียกว่าการตลาดในล่วงหน้า ฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูยุ้ยมาตอบคำถามยอดฮิตให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าใครจะทำธุรกิจใดๆก็ตามนะคะ การเปิดเพจคือคือการเปิดธุรกิจหน้าร้านของคุณ ยิ่งคุณเปิดมาแล้ว คุณควรจะลงข้อมูลรายละเอียดให้ครบ และยิ่งคุณมีการโพสต์ทุกวัน คนก็จะเห็นว่าคุณยังเปิดร้านทุกวัน แต่ถ้าคุณเปิดมาแล้วไม่ได้มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้น คนก็จะคิดว่าคุณปิดร้านอยู่ดี เก็ตไหมคะ อ่า เก็ตไหมคะ ต่อให้เรามีเพจมาแล้ว คุณก็จะต้องเปิดหน้าร้านของคุณด้วย อย่าปิดร้านของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำทักทายอรุณสวัสดิ์ หรือภาพ หรือเป็นคำที่ว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นใดๆก็ตาม เป็นการกระเตื้องอยู่เสมอ วันสองวันถ้าเราไม่ว่างจริงๆนะคะ ถ้าเราไม่ว่างจริง ให้เราใช้เครื่องมือ ให้เราใช้เครื่องมือเป็นทุ่นแรงในการลงมือทำ นั่นก็คือ การตั้งค่าเวลาโพสต์ค่ะ อ่า ในเพจมีค่ะ ใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์ ในทุกวันนี้คุณมีเพจมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณไม่ว่าง ให้คุณใช้เครื่องมือในเพจตั้งค่าเวลาโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาโพสต์เปิดร้านหรือเมนูนะคะ ดึงดูดให้ลูกค้าว่าเรายังเปิดร้านธุรกิจของเราอยู่ ต่อให้เรายุ่งขนาดไหนเราควรจะมีคำทักทายหรือการกระเตื้องอยู่ในเพจอยู่เสมอ ทำให้ธุรกิจของคุณไม่ได้ไปไหนนั่นเองนะคะ หวังว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคน และครูยุ้ยก็เป็นหลักฐานให้กับทุกคนว่าอดีตพนักงานประจำมาทำออนไลน์ มีความเชื่อมั่นว่าออนไลน์นี่แหละ มือถือเครื่องเดียวนี่แหละ ที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจทำให้ผู้คนได้ประสบความสำเร็จจับเงินล้านในบนออนไลน์ และสิ่งที่คุณเรียนรู้ลงมือทำ ทำต่อไปเรื่อยๆ ครูยุ้ยได้ไอเดียอยู่อย่างหนึ่งที่ครูยุ้ยได้ไปสนทนากับร้านกาแฟ เขาบอกว่าวันนี้เขาเปิดเพจแต่เปิดไม่ค่อยเป็น ทำอะไรไม่ค่อยเป็น แต่เขาก็ลงมือทำ วันนี้คอมพิวเตอร์ iPad iPad จะมีตอนนี้ Pro สิบสอง แล้วใช่ไหมคะ iPad Pro ถ้าวันนี้คอมพิวเตอร์ไม่มีรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสาม iPhone หนึ่ง iPhone สอง iPhone สาม iPhone สี่ คุณจะรอให้ perfect ก่อนใช่ไหม ถึงค่อยลงมือทำ อ่า สำคัญอีก ครูยุ้ยมาต่ออีกแล้วนะคะ <laughs> จะรอให้ perfect รอ iPhone สิบห้า ก่อนใช่ไหม ก่อนค่อยไปซื้อ ทำไมคุณไม่ลอง iPhone สิบสอง สิบเอ็ด หรือหนึ่ง แล้วเกิดการลงมือทำ แล้วคุณก็รู้ว่า เนี่ย วันนี้ฉันจะต้อง up level แล้วนะ ใช้ iPhone เจ็ด จะต้องไป สิบสาม แล้วนะ เพราะฉันสามารถใช้เครื่องมือได้คล่อง ฉันจะต้องไปต่อยอดธุรกิจคือ เพื่อเอาไปไลฟ์ เพื่อไปตัดต่อคลิปคุณถึง up level ฉะนั้นเมื่อคุณใช้ไปเรื่อยๆ คุณจะรู้ว่าคุณต้องการพัฒนาสิ่งใดมากขึ้นมากขึ้น และไม่มีใครพูดเก่งตั้งแต่เกิด ไม่มีใครดี perfect ตั้งแต่เกิด แต่สิ่งที่สำคัญคือการลงมือทำ การลงมือทำแล้วคุณจะรู้ว่า อุ๊ย วันนี้ฉันยังไม่สวยพอ อุ๊ย วันนี้ฉันพูดสะดุดมากพอ คุณจะเกิดการพัฒนามากขึ้นมากขึ้น ถ้าวันนี้คุณรอให้พร้อมก่อน แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกมาหน้ากล้อง แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำธุรกิจของคุณ แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เกิดการลงมือทำ แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ มันจะได้ลงมือทำสักที ฉะนั้นไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะ ว่าให้ perfect ก่อน ให้คุณลงมือทำได้ต่อเนื่อง แล้วคุณจะรู้ถึงปัญหาเอง เหมือนกันค่ะ ร้านกาแฟนะคะ จะรู้ได้ไงว่าเกิดปัญหา อ๋อ ฉันไปสร้างเสร็จแล้วฉันไปกดอะไรไม่รู้นะคะ ทำให้ข้อมูลปิดร้านค้านะคะ วันนี้คุณทำไปเลย เปิดหน้าร้านธุรกิจ ทดลองทำเลยค่ะ สมัครด้วยตนเองไม่จำเป็นจะต้องมาให้ครูยุ้ยทำ มาเรียนฟรีๆหน้าไลฟ์ก็ได้ค่ะ มาศึกษาหน้าไลฟ์เพียงแค่คุณแชร์เป็นค่าครูค่ะ แชร์ส่งต่อใครแชร์ขอให้ได้ร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้าน ประสบธุรกิจสำเร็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 จ เพราะอะไรยิ่งแชร์ยิ่งส่งต่อ คนที่เปิดธุรกิจใหม่ๆ เขาจะได้เข้าได้เข้ามาฟังเห็นไหมครูยุ้ยยังพูดตกหล่นเลย <laughs> ครูยังพูดตกหล่นเลย ธุรกิจคนอื่นๆ เขาจะได้เข้ามาฟังว่า อ๋อ ขอบคุณนะ เพราะอะไรถึงธุรกิจออฟไลน์ถึงได้มาเข้าออนไลน์ ฉะนั้นทุกการแชร์ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนแชร์ส่งต่อไปให้กับครูยุ้ยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ทุกคนอย่าลืมนำเคล็ดลับนะคะ ที่ครูยุ้ยมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ และข้อคิดนะคะ ว่าทำไมธุรกิจถึงจะต้องเข้ามาสู่ออนไลน์นะคะ ฉะนั้นวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกคำถามที่ทุกคนถามครูยุ้ยมานะคะทำให้ครูยุ้ยได้มาส่งต่อเพื่อนกัลยาณมิตรมากมายในบนโลกออนไลน์นะคะ ให้อะไรไม่เท่ากับการให้ความรู้นะคะ ขอบคุณครูยุ้ยมากเลยจ้า ขอบคุณครูปามากๆ ขอบคุณครูเจษมากๆนะคะ รักๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนเข้ามาส่งกำลังใจและเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะก็จะได้รับพลังดีๆนะคะ ได้ความรู้สำคัญมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเนื้อๆเน้นๆไปเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย